สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee อีกแล้วนะครับนะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เก้า ในการไล่ล่าหา badge ใน The Hunt อีกนะครับนะวันนี้เราจะมาไล่ล่าสาม badge เพิ่มนะครับนะตอนนี้ผมมี เก้าสิบสอง แล้วจาก stream ล่าสุดผมน่าจะมีประมาณ แปดสิบ กว่าผมได้ไปหาเพิ่มจนตอนนี้มี เก้าสิบสอง แล้วนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บเพิ่มอีกสาม badge เพื่อให้ได้ เก้าสิบห้า badge เราจะเสร็จใน อี พี นี้เลยนะครับนะให้ได้ เก้าสิบห้า badge เพื่อให้ได้มงกุฎอันนี้ด้วยมาซึ่งแบบแรกที่ผมจะเล่นก็คือ Club Roblox ครับนะเพื่อไม่เสียเวลาเราไปเราเข้าไปในเกมกันเลย Let's go มาอันนี้เขาให้ตั้งชื่อกด go เลย เอ่อเขาให้เลือกว่าเราจะเป็นชาว teenager หรือ adult เราจะเป็น adult แล้วกัน อ่ะ claim เสร็จแล้วมา next โอเคซึ่งเราเข้ามาใน map แล้วเราต้องมาที่ Duck Corporation ตรงนี้ อ่ะงั้นเรามาตรงนี้ ตามทางเลย โอเค เราเข้ามาในประตู portal นี้ เราจะเข้ามาในอ่า head อ่าเหมือนเป็นสำนักงานเป็ด <laughs> นะอ่ะตอนนี้เข้ามาในสำนักงานแล้วเราต้องมาคุยกับอ่าไอเป็ดตัวนี้มั้งอ่ะเรามาแชทกับเขาเลย Here for evaluation please take a seat one analyst will be work ten work day I do not repeat going อะไรคือเขาบอกมาให้เข้าไปในลิฟต์แต่เราจะเข้าไปนะโอเคแล้วกด E แล้วเข้ามาในลิฟต์มาออกมาแล้ว แล้วก็ต้องทำ parkour เล็กๆน้อยๆอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็มาตรงนี้ชึบปึ๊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 บก็ชึบปึ๊บปั๊บอย่างนี้กด E เสร็จแล้วก็เราก็เข้ามาในนี้ อ่ะ เสร็จแล้วมันก็จะมีอย่างนี้ให้เราเปิดสวิตช์สามอันนะ อันแรกจะอยู่ตรงนี้เลยปั๊บ กด E เรียบร้อยสายสีเขียวแล้ว อันที่สองอยู่ตรงนี้ โอเค ส่วนสายที่สามจะอยู่ตรงนี้ปั๊บ เรียบร้อย แล้วก็มารอให้ฐานนี้มันมาตรงนี้ เสร็จแล้วก็ขึ้นมาเลยปั๊บ โอเค เสร็จแล้วเราก็มาตรงนี้อย่าเข้าไปบทในนั้นมา แล้วเราก็มา parkour ตรงนี้เล็กๆน้อยๆ ซึ่งจริงๆ ตรงนี้มันควรจะหมุนแต่ไม่รู้ทำไมมันหยุดหมุนนะไปเราปีนขึ้นมาบนนี้เลย เสร็จแล้วเราก็กดเข้าลิฟต์ต่อมานี่ เสร็จแล้วเขาให้เหมือนให้หาอะไรวะ อ๋อต้องหาคีย์การ์ดใช่ นี่อันนึงอยู่นี่ อันนึงอยู่นี่ โอเค และก็หมดแล้ว ตรงนี้ โอเค อันนึงอยู่นี่ โอเค เปิดละได้สามอัน เข้ามาในลิฟต์กันต่อปั๊บ ไม่ใช่ลิฟต์สิ เราต้องมาทำลายกระจกนี้โดยการเปิดตุ้ม เสร็จแล้ว อ่าเราไม่ต้องอ่านก็ได้ Day since last water ร้อยยี่สิบสี่ วัน มาเสร็จแล้วเราก็ต้องหานี่โค้ด อันที่หนึ่งเป็นเลขสามโอเค อย่าให้โดน อย่าให้โดนเป็ดจับนะ อันที่สามเป็นเจ็ดสามสามเจ็ดสามตืดเจ็ด อ่ะ สามสี่เจ็ด สามสี่เจ็ด ได้โค้ดแล้ว เราได้โค้ดมาแล้ว เราก็มาเปิดตรงนี้ อ่า สามสี่เจ็ด go โอเค เปิดประตูได้แล้ว เสร็จแล้วเราก็ต้องมาปลั๊กตรงนี้ออก ปั๊บ ปั๊บ โอโอ โอโอ โอเค แล้วก็นี่อันสุดท้าย แล้วก็ปลดล็อกเรียบร้อย แล้วก็เข้ามาในลิฟต์เลยหรือเปล่า โอเค ตายละ อ่ะ ลิฟต์ก็จะเปิด แล้วก็เข้ามาในนี่อีก เสร็จแล้วก็เสร็จเรียบร้อย เรามาคุยกับเป็ดตัวนี้ แล้วก็มันจะมีระเบิดเลยไม่รู้ มาโอเค แล้วก็ต้อง โอเค เราได้ badge The Hunt ของ Club Roblox มาเรียบร้อย เราออกที่ Emergency Exit กันเลย เสร็จแล้วสำหรับเกมนี้เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยดีกว่า เกมที่สองผมขอเลือกเป็นแบบ Swordburst สามนะครับนะ ไปไปกันเลย โอเค เราเข้ามาในเกมกันแล้วนะ ผมไม่รู้เพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า เราก็มาตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วก็รอให้เกมมาโหลดสักครู่ โอเคมา อันนี้เราเข้ามาในเกมแล้ว ซึ่งเราต้องฆ่าสัตว์ประหลาด แล้วมันจะ drop ไข่ เราต้องเก็บไข่ให้ได้ ยี่สิบห้า นะ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ผมมี หก อันแล้ว เพราะผมลองเล่นไปแล้วปะ งั้นเรามาฆ่าสัตว์ต่อให้ได้ ยี่สิบห้า ฟองกันปะ อ่ะ ตัวสองตัวนี้ก็ไม่ drop <laughs> มันจะค่อนข้างช้านิดนึงก็ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้ยาก แค่ฆ่าสัตว์เฉยๆ มันไม่ได้ทำ damage อะไรเราเยอะด้วย เพราะนั้นก็ชิวๆอ่ะเห็นไหม หลังจากที่ฆ่าตั้งนานเพิ่งจะ drop ฟองแรก อ่ะ ตอนนี้ก็มีเจ็ดละ ก็น่าใช้เวลานาน ก็ time lapse มาตอนนี้ผมก็เล่นมาได้สักพักแล้ว ก็เหลืออีกฟองหนึ่งจะครบยี่สิบห้าแล้วก็จะได้แบชละ โอเค ได้มาละ ครบละยี่สิบห้าฟอง เราได้ badge มาแล้ว The Hunt Swordburst สาม โอเค สลับ map Swordburst สาม เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไป map ต่อไปกันเลยเดี๋ยว map สุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือ map Warrior Cat นะครับนะไปเราเข้าไปกันเลยอ่ะตอนนี้เราเข้ามาในเกมครับเรากด teleport มาตรงอีเวนต์ตรงนี้ก่อนเลยอ่ะแล้วก็รออ่ะตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วเรามา enter world กันเลย แล้วก็เอ่อ enter game อ่ะเราเข้ามาในเกมแล้วครับซึ่ง วิธีหาคือเราต้องมา หาไข่สองฟองครับฟองไหนก็ได้ แล้วเราก็จะได้แบชมาเลย ซึ่งเอ่อเดี๋ยวผมจะลองสำรวจดูรอบๆ map ก่อนแล้วกัน นี่ผมเจอแล้วหนึ่งอยู่นี่ ปั๊บเย่ได้แล้วหนึ่งทับสิบเอ็ดฟอง เราต้องหาอีกฟองหนึ่งเราจะได้แบชเลยเราไม่ต้องหาครบสิบเอ็ดก็ได้ ไปงั้นเดี๋ยวผมลองหาสำรวจดูก่อน อันนี้เจอแล้วอีกฟองหนึ่งอยู่ในน้ำ ปึ๊บ เก็บสิ เก็บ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  โอเคได้แล้วสองฟองเราได้ badge The Hunt มาแล้ว The Frozen Hunt เย่เดี๋ยวลองกลับไปใน map The Hunt กันเลยเพราะตอนนี้เรามี badge ครบ เก้าสิบห้า badge เรียบร้อยมาอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ผมมี badge เก้าสิบห้า badge แล้วแล้วผมใช้เวลาในการเก็บไป หก วัน สิบห้า ชั่วโมง สิบเก้า นาทีนะ ไปเราไปรับของกันเลยซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ map ปึ๊บ collect now collect ปั๊บ เรียบร้อยได้แล้วเย่ Master of the Vault เราได้แบชมาด้วยเออเท่ากับว่าตอนนี้เราได้ไอเทมมาแล้วครบ ห้า อัน เราหาได้แล้วครบ เก้าสิบห้า เกม แต่วันนี้จะยังไม่ใช่ อี พี สุดท้าย เพราะ อี พี สุดท้ายเราจะมาเก็บให้ครบ หนึ่งร้อย เกมต่อ ถึงจะไม่ได้อะไรแล้ว แต่เราจะมาเล่นต่อให้ครบ ร้อย เกม ซึ่งยังเหลือ ห้า เกมดังต่อไปนี้ Dress to Impress Royal High Astro Renaissance เอออะไรเนี่ย Creature of Sonaria และเกมสุดท้ายคือ Cheese Tower Defense นะครับนะถ้าก็รอติดตามได้เลยผมเพราะผมจะลงเร็วๆนี้นี่แหละ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ครับ บ๊ายบาย